เดี๋ยวเราพามาแกะท้องข้าว RJ33 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแกะสำเร็จเปล่า <laughs> แต่ว่า <laughs> ต้องบอกว่าเพื่อนแกะมาแล้ว <laughs> ได้นี่ค่ะ อันนี้นี่นี่ให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ
อย่างนี้ควรใส่ปุ๋ยรับท้องใส่ปุ๋ยรับท้องแล้วป่ะ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเขา
อื
ต้องบอกค่ะว่าแค่เห็นนี้ก็รวงใหญ่ยาวมาก
ม
ดูค่ะ ดู เดี๋ยวเรามาแกะไส้กันต่อ ว่ายังไงกันต่อ
ถ้ารู้อายุจะรู้ช่วงแต่ง
นี่ค่ะ
เออ
เรามาแกะไส้กัน
แล้วก็ต้องใส่ปุ๋ย
ถ้าใส่ปุ๋ยคนสองนี่ ก็น่าจะใส่ได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผลสองก็ใส่แล้ว
อุ้ย
ถ้าใส่
<laughs> เรามาแกะไส้กันนะคะ
แต่ผลสามไม่แน่ใจ
ผลสาม
เรา ก็จะมาหากันค่ะว่า
ถ้า เขาดูเป็น
เออ
อีกสัก15-10 วันถ้ายังไม่ออกก็15 วันแล้ว
เออ
แต่งได้
นี่ค่ะ
แต่ผลสองก็ยัง
ยังพอดี
ก็ต้องอีกประมาณ 10 วันถึง15
ไม่ใส่เลย
วันเนาะที่ถึงจะออกรวงอีกทีนึง ตอนนี้กำลัง เร
2 อาทิตย์เหรอิ่
มท้องอ่อนๆแล้ว เริ่มท้องอ่อนๆ
เริ่มท้องอ่อน
ก็ยังเป็นท้องสาวอยู่นะคะ <laughs> เราค่อยๆแกะค่ะ
เท่าไหร่
ยังไม่ท้อง
เราเขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องมาดูกันค่ะว่า
เริ่มสร้างแป้ง
เริ่มยังไม่
ๆได้ไหมได้ไหม
ยังไม่ทำ
อุ้ย
แค่สร้าง
เจอไหม
เจอไหมเจอไหม
สร้างตัวอ่อน
เจอไหมเจอไหม
ตัว
อืม
เจอไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ ค่อยๆแหวกค่ะ ค่อยๆแหวก ลูด ทุกคนมาช่วยลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะเจอท้องไหม ถ้าอันนี้เราไม่เจออีกก็เจออันนี้แล้วกัน <laughs> เราค่อยๆลูดนะคะ ค่อยๆลูดไป เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยๆก่อนนะ
ไม่มีแน่เลย
มีไหมอ่ะ
มันอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
แล้วเราต้องแกะไงต่ออ่ะ มันแบบ มันดูแบบ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ผ่าผ่าผ่า
อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย
ขาดอะค่ะ
ไม่ขาด ไม่ขาด
มีค่ะมี
ไม่ มีค่ะ มี
มีค่ะมีมีค่ะมี
นี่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 ให้ดูใกล้ๆ <laughs> ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม นี่ให้ดู
เดี๋ยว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 อ๋อก็
ใกล้ๆนี่นี่นี่
ไม่ย่อย
เริ่มมากำลัง
เออ ใช่ มันอยู่ในนี้แหละ
ก็จะเป็นต้นข้าวนะคะ
50 วัน
50 วัน
แสดงว่าพี่ต้อง เกือบ70 วันกว่าจะออก
นี่
เออ
มันมีแล้วอะ
ก็
แต่ว่าคือ
ก็คือรอบนี้ก็กลายเป็นอายุเยอะ
เหมือนแบบ
105 วัน
นะ
น้องยังแบบ
มันยังน้อยอยู่
ยังท้องอ่อนๆอยู่นะคะ เอาหลุดหมดแล้ว <laughs>
ร้อนไหม
ก็คือรอบที่แล้วอะเบากว่า
ให้ดูอันนี้แทนนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้แทน
เริ่ม เบา
รอบที่แล้ว
เพราะว่าเราแกะไม่สำเร็จ
ดู
เพราะว่ามันมีอยู่ไส้ในแล้ว
อุ้ยจะดูเยอะมากเลยอะ
เนี่ยนี้ดูเยอะใช่ เห็นปะ ดูเยอะมาก ถ้าเทียบนี่ เทียบจากนิ้วเห็นไหม
50 วัน
นี่ เทียบจากนิ้วค่ะ
สวยมากค่ะ
แบทโท 80นะพี่
สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราพามาดูเรื่อยๆนะ
15 วันเห็นรวงแล้ว
เออ
คะ
ผ่า